โอนติ
ห้าโมงจะหกโมงแล้วค่ะ
ห้าโมงสี่สิบเก้าบอก
สี่สิบเก้า ห้าโมงสี่สิบเก้ามันก็เลยไม่มีแสงมืดๆอยู่ เดินทางเข้าเมืองตัวเมืองสกลจะไปดู
เรา เที่ยวสกล ไปดูมะเงาะมะแงะไปดูหมากฮักไหมบอก
จะไปดูผลหมากรากไม
กิโลกิ้โลติ
ที่แน่ๆก็เอาแต่ผลหมากรากไม้คงไม่เอาหรอกนะคะ
ที่ห้องเรามีเยอะแยะนะหลักไม้ใช่ไหมที่ต้องมีกิโลกิโลบ่ฮะ
<laughs> เออจะไปดูตาช่างด้วย
นอ ไหวมันเป็นโลนอ
<laughs>
กิโลกิโลเอาแบบของแท้เลยบ่ฮะแบบสั่งขายท่านปูปลาเนี่ยได้คืออย่างเนี่ยมันบ่ฮะประมาณนั้นสิบสองโลตัวเราขั้นต่ำมันเนาะ
บ่เอาราคาแพงแบบแบบนั้นพันกว่าบ่เอา
แบบมาตรฐานนะฮะ บ่บ่แล้วมันมีไปแล้วของมันมาเนี่ย
เอาแบบห้ากิโลสามกิโลเจ็ดกิโล
บ่ แล้วอันคอลโลฮาเลนี่บ่ประมาณนะ
แค่นี้
แบบคอลโลฮาเลอะสั่งแต่ผลไม้ฮักไม้อย่างเดียวบ่ประมาณนะ
ห้าโลเจ็ดโลก็สั่งปลาได้อยู่ดอก
ได้อยู่บ่เอาไปลองเบิ่งสักประมาณหน้าตาเป็นไงเป็นเป็นคือทรงเล็กอยู่บ่เรื่องทรงอันที่คอลโลที่อยู่อันสกุลมันจะได้เบิ่งประมาณนะมันเอาจับซ้ำนี่สิบ่ฮะ
ไปเลือกเบิ่งนั่นล่ะ มันซ้ำนั่นก็ร้อยกว่าบาทคันซ้ำนั่น
บ่ได้บ่ได้ บ่ อันมันเป็นรูปร่างรูปทรงสี่เหลี่ยมอัน
แล้วแต่สิแล้วแต่สิมัก
อันใหญ่เป็นเล็กเป็นลายอยู่ดีอยู่บ่รู้นะซ่องดู
แบบนั้นก็กิโลเดียวแบบน้อยๆ
มาตรฐานในจักโลขึ้นมาเบิ่งดู
มันมาตรฐานเบิดมันก็มีสามโลห้าโลเจ็ดโลสิบสองโล
ว่า เป็นรูปร่างเป็นเหล็ก
แล้วแต่สิเอา
สองโลแล้วเป็นทรงเหล็กคักอยู่ที่มาตรฐานบ่ทรงแม่นมีได้ทุกอย่างอยู่ที่ฮะปูปลาหน้าเนียวเหล็กลางาช้างบ่เนาะแฟตนี่ให้เพิ่นจริงแจ้งติมีผีเสื้อเขาเกลือติโมืองสกลนครบ่
ศาลหลักเมือง
โอ้นี่เนาะ
เมืองสกลนคร
เมืองสกล ศาลหลักติยับไปทางหน้าพอดีเห็นเป็นสะพานเก่าแก่กับดั้งเดิมว่านะจักเท่าใดร้อยปีว่าติ
สะพานร้อยปีเลย
อืม
โอ้
แสดงว่า
บังไม่
พากันถมขึ้นมา
ไม่เห็น
สูงหลายเติบแต่ว่าเนาะ
ไปตรงข้างหลังเมืองข้างหลังไอ้ประตูนี่ก็คือ
เป็นหยัง
สระพังทองแหละไปนั่นน่ะ
นะ
คูสุดหรือสระพังทอง
พังทองยับไปอีเด้
เออไปข้างหลังหลักเมืองนี่แหละ
หนองหาน บ่
ก็หนองหานอันเดียวกัน
นะ
สระพังทองก็หนองหานคูสุด
ใช่แล้ว
อันเดียวกัน
แต่เขาว่าสระอันนั้นมันต่อเขามันได้ติเขาบอก
สระนั่นก็ต่อพุ่นล่ะมองจุด
ถ่ายเอาปลาเหี่ยวบ่
อืม
เออ
จะถ่ายเอาปลาเหี่ยวบางปอน ไหนนะคะสอสกล ที่ทำงานเก่าบางโปน
บอกที่
สอสกลการยางตรงไหนยังไม่ถึงไฟเขียวเนาะ ไฟเขียวไฟแดงพอดี ป่าขี้
เดี๋ยวอีสระเนาะ
ของใครบางคน
แล้ว สระเบียงเน่าเลย นี่บอก นี่บอกนี่ป้ายบ่อย
นี่ไงสอสกลการยาง
โอ้อันนี้ที่
ที่ทำงานเก่าของ
ขี้บอกขี้นะ
ที่ทำงานเก่าของปังปรอน
เหรอ
สอการยาง
การอย่างสอที่
เมื่อก่อนมา อยู่บ้านแม่เวียงก็เข้ามาทำงานในเมือง แต่มันไกลมากค่ะ เอฟ ซี นั่นแหละเลยต้องออก มันเดินทางไกลหมดค่าน้ำมัน มันไปกลับหกสิบกิโลเนาะ ค่าน้ำมันก็สองเกือบสองร้อยแล้ว
ก็เป็น ยาได้ที่บ่
ไม่ไหวแล้วเออ
อย่าเสียที
กินหมด ค่าน้ำมันกินหมด
เอาสปาลงมา
เลยต้องถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า
มีตั้งว่าร้อยแปดมองให้เลือก มันไกลนะ
ยืมเงิน ยืมเงินเพื่อนมา ลงทุน เขาก็ให้มาสามพัน เอฟ ซี เอ้ย บอกอย่าเพิ่งลงเยอะ อย่าเพิ่งไปลงทุนเยอะนะ สามพันนี้เราก็ต้องซื้อ ตาชั่งด้วยเนาะ ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปถึงตลาดผลไม้เดี๋ยว ถ่ายให้ดูนะคะ